เดี๋ยวเราเดินไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับพอดีว่าตอนนี้เพื่อนก็ อ่าถ้าไม่ตอบเลยนะฮะ ไปไปไหนนักวันนี้กี่กิโล
ร้อยกว่า
ไปกว่าครับผมดู สภาพหน้าตาของเพื่อนนะครับแต่ละคนนะครับนี่นี่นี่ดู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 อืมนี่บานามานะครับเออ ก็ในถ้ำเปล่านะครับนี่เจอแล้วเมื่อวานนะครับผม
ครับ
วันนี้ก็เจอ กลางทางนะครับอยากจะมาถ่ายไป
นิดหน่อยนะครับแป๊บหนึ่ง
เห็นทางที่จะเข้า
ใกล้ถึงแล้วหรือยังนะครับ
เฮ้มาเลเซียแล้วก็ไทยแลนด์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับช่องของผมนะครับชื่อช่อง Muttaree นะครับคือวันนี้นะครับเราก็อยู่ในรายการ สุดใดเล่าเท่าได้เที่ยวนะครับคือวันนี้นะครับเพื่อนๆของผมนะครับก็กำลัง เติมน้ำมันอยู่ครับผมตอนนี้ อ่านี่ไอ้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 นี่ใส่ฮักกี้ใส่ฮักกี้ เพื่อนของเรานี่บิดรถซะด้วยนะ เดี๋ยวเราเดินไปหาเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับพอดีว่าตอนนี้เพื่อนก็ กำลังเติมน้ำมันครับผม นี่
เต็มครับ เต็มถัง
นี่บันอาดา ไปไหนนะฮะ อาดาไม่ตอบเลยนะฮะ ไปไปไหนนักวันนี้
เบตงครับ
ไปตัวเบตง กี่กิโล
ร้อยกว่า
ไปกว่าครับผมดู สภาพหน้าตาของเพื่อนนะครับแต่ละคนนะครับนี่นี่นี่ดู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 อืมนี่บานามานะครับเออ แล้วก็ในถ้ำเปล่านะครับนี่เจอแล้วเมื่อวานนะครับผม
ครับ
วันนี้ก็เจอ แล้วก็ทำไซต่อนะครับนี่ ใส่ไหนถุงมือถุงมือ
เต็มถัง
เดี๋ยวนะเอานี่ กระเป๋าครับ นี่เต็มถังครับผมนี่อาดาบอกว่าใส่เต็มถังครับผมนี่เต็มถังเอ้าปิดแล้วไม่มีแล้วครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังรอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับพอดีว่าตอนนี้ก็ปวดท้องนะครับ เข้า ในห้องน้ำครับแล้วก็เพื่อนของเรานะคนนี้นะครับก็กำลัง ใส่รองเท้าอยู่นะครับรองเท้าก็สวยมากเลยนะครับนี่ไม่ธรรมดานี่ แอร์ฟอร์ซะด้วย โอ้โหสายกี โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็รอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับมานะครับเพราะว่าตอนนี้เขาก็เข้าในห้องน้ำครับ ตอนนี้เพื่อนของเรานะครับก็เสร็จแล้วนะครับเอาจากห้องน้ำแล้วดูสภาพตอนนี้ไม่อยากเข้าอ่า
ปวดขี้
ปวดขี้นี่
คนปวด
อ่าปวดขี้ปวดขี้
ที่นาน
ทุกคนตอนนี้ก็ ถึงเวลานะครับที่จะเดินทางไปที่ เบตงแล้วนะครับผม เบตงเจอกัน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็แวะเข้าปั๊มครับผมปั๊มปตท ทานโตครับผมพอดีว่าตอนนี้ก็เดินมาสักประมาณเจ็ดสิบกว่าโลละ ยังเหลืออีกครึ่งนะครับทุกคน พอดีว่าถ้าไปถึงเบตงนะครับก็น่าจะประมาณร้อยห้าสิบนะครับน่าจะประมาณได้ร้อยห้าสิบป่ะไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ ตอนนี้เวลาก็ เจ็ดโมงนะครับทุกคนออกมาตั้งแต่เวลา ตีสี่ครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับเกือบจะเข้าแปด โอเค มาเดี๋ยวเราก็มาดูกันแต่เดี๋ยวนะครับว่าถ้าเราไปถึงที่ที่นู่นนะครับจะเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งครับผมใช่ป่ะเดี๋ยวดู เออใช่ครับทุกคน เจ็ดโมงครึ่งโอเคงั้นเราก็ไปเจอกัน ที่นู่นต่อนะครับที่ไหนต่อก็ไม่รู้เหมือนกันครับรอดูอีกทีนะครับผมต่อไป โอเคนะครับก็ตอนนี้เราก็แวะมาที่กลางทางนะครับอยากจะมาถ่ายไป
นิดหน่อยนะครับแป๊บหนึ่ง
เส้นทางที่จะเข้าเบตงแล้วครับผม โอเค โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่สะพานใหม่แม่วาดนะครับทุกคนแม่วาดว่าแม่วาดผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าได้ยินแบบแบบนั้นแหละจากที่เพื่อนบอกเมื่อกี้นะครับซึ่งผมก็ ไม่รู้นะครับว่าเป็นสะพานอะไรนะครับนี่ไงอืม เป็นไงชมวิวข้างหลังนะครับทุกคนนะดู บรรยากาศท่านนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆนะครับอยู่ท่านนี้นะครับทุกคน โอเคนะครับผมนี่ดูเพื่อนๆของเราครับ กำลังจับรูปอยู่ อืมคือแบบว่าจะถ่ายรูปไง วิววิวก็สวยนะ สวยมากนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ได้มาที่นี่นะครับโอเค ดูคนคนนั้นก็คนกำลังถ่ายรูปเหมือนกัน โอเค พร้อมยังนะฮะ พร้อมกี่ ถ่ายรูปถ่ายรูป เออ โอเคนะครับผมเดียวแล้วก็มาถ่ายรูปแล้วกันนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะไป ไปต่อแล้วครับผมเดินทางไปต่อแล้วครับลุยครับผม เฮ้ย บรรยากาศดีมากนะครับโอ้โหชอบเลยเป็นครั้งแรกด้วยที่ได้มานะครับผมโอเคไป ไปครับผมไป let's go ไป ตอนนี้ก็ไปแล้วดูนี่เพื่อนๆของเรานะครับ มามาทั้งหมดครับก็ ห้าคันครับผมนี่อาทูวัน <laughs> เฮ้ยชื่อมาเลย โอเคงั้นเราก็ ไปถ่ายบรรยากาศ
แล้วไงต่อนี่แล้วไปทางไหนต่อ
ข้างหน้าต่อนะครับผม
ไปทางไหนต่อ
ไป ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านของเพื่อนครับผม
Lagi nak saya dah.
มีมีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ได้ไงครับผมมีอารมณ์อยู่แล้วนะครับเป็นไงบางกีเหนื่อยไหม
เฮ้ยกระเป๋าตก
เอาบางกีไม่ตอบบางกี ตอนนี้เราก็อยู่บ้านเพื่อนของทางไซครับผมนี่
Kita
คนนี้คนนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงินครับผมนี่บ้านของเขานะครับแต่ว่าเราก็ถึงแล้วที่เบตงใช่ไหมชาย เออบ้านย่า โอ้เหนื่อย
Empat belas, empat belas kilo.
เป็นไงบ้าง
Seratus, seratus empat puluh enam kilo. Tak นอน Lebih
มันบอกว่าอยากนอนครับผม
Lebih juga seratus empat puluh enam kilo.
เหนื่อย Ada เฮ้ยada นี่ดูสภาพหน้าตาของมาม่านี่ ไม่ไหวแล้ว ไว้ ฟาเอนั่นแหละฟาเอนี่โคตรหล่อเลยแต่งตัววันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ เข้าไปพักข้างในบ้านของเพื่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพักก่อนแป๊บหนึ่งคือ เหนื่อยมากนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปกินข้าวต่อเดี๋ยว ตอนนี้เราก็ตั้งของเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวนะครับผมหิวข้าวมากๆตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะกินข้าวแล้วนะครับ คือตอนนี้เวลาก็เท่าไหร่แล้วก็ ตอนนี้เวลาก็ สิบโมงสามสิบหกนาทีนะครับดูนะแต่ว่าก่อนที่จะกินนะครับต้อง อ่านดูอาก่อนนี่ อ่านดูอาก่อนเนาะ
Doa โดยมุตตารี
นำดูอาด้วย เป่าเสียอบู เชิญครับ
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Wa taqahum rabbuhum taraban.
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับก็ พร้อมที่จะลุยขึ้นไปนะดู อืมแว่นตานะครับโคตรเด่งเลยนะครับผม ทุกคนแล้วก็ ข้าวก็ อร่อยมากนะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณที่นี่ เจ้าของร้านเป็นของญาติของเพื่อนของเราใส่เสื้อสีน้ำเงินนะ เขาให้ข้าวฟรีเลยนะครับผมคือโคตร เกรงใจมากๆเลยนะครับทุกคน โอเค งั้นเราก็เดินทางไป ตอนนี้คือเหตุการณ์
ฝนตกครับเปียกฉ่ำๆเลย
ฝนตกครับผม ดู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  อืม ฝนตกครับ ต้องแวะเข้าปั๊มตลอดเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็รอให้ ฝนหยุดละกัน ครับทุกคนในเมื่อกำลังรอ ฝนอยู่นะครับผมแล้วก็เข้าไปในเซเว่นแป๊บนึงนะครับคือไปซื้อ ของกินนะครับ หิวมากๆนะครับอยากจะกินเลยนะครับ ตอนนี้เวลาก็ บ่ายสองบ่ายสามนั่นแหละ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ดูนาฬิกาแป๊บนึง ไปแม่ เข้ามาในเซเว่น แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปหาของกินแล้วกันนะครับ
ซื้ออะไรครับตาลี
ใหญ่นั่นแหละซื้ออะไร อยากไทยขายดีว่า นี่อันนี้เพื่อนของเราก็เลือกเอา น้ำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อืม เราก็ ไปดูเรื่อยๆนะครับ ว่าอยากจะเอาอะไรดีนะครับ <coughs> ดูเสียงก็พูดแล้วก็เออเแบบว่าไม่มีแรงเลย นักนักจะซื้ออะไรนัก นักอยากซื้ออะไร
ซื้อขนม
ซื้อขนม อืม
สลาม
อร่อยดี ใครบอกว่าไม่อร่อย ปอเซียบูจะเอาอะไรปอเซียบู
จะเอา Muttaree ครับ
ไอ ปอซีก็มีแล้วนี่อยากจะเอาทำไมไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ วางซื้ออะไรวาง
สิง
สินแล้วก็อะไร
สิงโคราช
อ่า ดูพาเอมาไฟไม่อายเลยคนหล่อยาวพาอี ใช่ไหม บางที ดูว่าเออมามาเออ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปเอาโรตีแล้วกันโรตีเราชอบเนี่ยชอบกินโรตี อันนี้นะครับนี่ไง ไก่สไปซี่นะครับผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่านะครับนี่ไง แล้วก็เอานี้หนึ่งแล้วก็ไปเอาอย่างอื่นต่อนะครับคือกะว่าจะเอา เอานี้ครับนี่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 ไง น่าน่าจะพอแล้วมั้ง เดี๋ยวเราก็เอาน้ำ โออิชิละกันนะครับนี่ไง โออิชิ อืม อ่า โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปจ่ายแล้วนะครับผมไปไปจ่ายแล้วกันนี่ไงสามอย่างที่เราซื้อนะครับผม อืม
รอจ่ายตังค์ครับ
รอจ่ายตังค์ครับผม
ผมจ่ายแล้วนะครับ
จ่ายแล้ว มา
ไงครับ
ซื้ออะไรบ้าง
ซื้อ น้ำอ่ารู้จักไหม อะไรไม่รู้ แล้วก็ ขนมปัง
ขนมปัง
เท่าไหร่ไม่รู้
อ่าถ้าไม่รู้นะครับเดี๋ยวก็ นะครับทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อแล้วนะครับเสร็จแล้วเราจ่ายตังค์เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอ้า
ตั้นหนึ่ง
มุสลิม มาเมื่อไหร่ครับผม
เมื่อถึงเมื่อกี้ครับ
อ่าถึงเมื่อกี้มากับใคร
บางนางของเราครับ
อยู่อยู่อยู่ตรงนี้ปะ
ใช่ครับ
แล้วออกมาตั้งแต่เวลาเท่าไหร่
อ่าสิบโมงเอ่อสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงครับ
อ่าสิบเอ็ดโมงนะครับเพราะอะไรทำไมไม่อยากมาตอนตีตีสี่
ขี้เกียจครับ
อ่าขี้เกียจนะครับนี่
อยากนอน เฮ้ยคลิปกูขึ้นฟีดว่ะ
คู่ของเขาที่เพิ่งมาเมื่อกี้ครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะต้องไปแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับฝนก็หยุดแล้วนะครับใช่ไหมจาง
เย้ใช่เราจะไปกันแล้วครับ
อ่า ไปเราจะ
เราอยู่ตรงนี้มานานแล้วครับ
เราจากนี้เราจะไปที่ไหนต่อจาง
ไปใต้สุดของเบตงครับ
อ่าใต้สุดของเบตงครับผมไปงั้นเรา เดินทางกันไปครับผมไป โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับใต้สุดแดนสยามนะครับนั่นไงข้างหลังของผม นี่ ด้านพรมแดนเบตงครับผมนี่ไงโอ้ คือเราสวยนะครับทุกคน ใต้สุดแดนสยามนะครับเดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปกับป้ายนะครับนั่นไง นี่ไงเราก็กำลังจะเดินไปถ่ายรูปนะครับผมกับ ป้ายนะครับ ใต้สุดแดนสยาม โอ้ครั้งแรกแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับก็ ถ้าข้ามไปนะครับสักประมาณสองสามเก้านะครับก็จะเป็นพรมแดนของ มาเลเซียนะครับผม นั่นโอเค นี่ พรมแดงของมาเลครับผมนี่ มาเลเซียนะครับ
Ijah.
นี่
เอ้ยจ้า
เขตนะครับผมนี่เขตแดงดินแดงครับผมเดี๋ยวเราจะข้ามเข้าไปสักประมาณสองวินะครับเชี่ย โอ้ นี่ มาลายา Thailand border ในที่สุดเราก็ ถึงแล้วนะครับที่ใต้สุดแดนสยามครับผม นี่มาเลเซียแล้วก็ไทยแลนด์ด้วยนะครับผม นี่ประตู เมื่อกี้จากที่เรา มาถ่ายรูปเมื่อกี้ครับผม แม่ กระจกก็มีเหมือนกันครับผมนี่เอ้ยอะไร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 
ยูทูบเบอร์เนาะ
อะไรนี่นี่ แผนที่ของประเทศไท
ไม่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 ใช่ประเทศไทย
ย อ่ะแล้ว
Thailand
อ๋อไทยแลนด์ไทยแลนด์ครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็ไปไทยต่อที่อะไรนะ ป้าย ใต้สุด แดนสยามครับผม โอ้ แต่ว่า สวยนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับที่นี่เอ้ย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  โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะให้เพื่อนของเรานะครับถ่ายรูปให้กับเรานิดหน่อยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราก็ไปถามเพื่อนแล้วกันนะครับว่า ความรู้สึกของเพื่อนนะครับที่ได้มาที่นี่นะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของเขานะครับเขาจะรู้สึกยังไงครับผมนี่ ขนาดนี้แหละ นี่
ดีใจมากๆเลยครับถือเอ่อครั้งแรกในชีวิตมาใต้สุดของประเทศไทยครับ
จะ อ่า เคยมากี่ครั้งหรือว่าเป็นครั้งแรก
ไม่เคยมาครับ เป็นครั้งแรกครับ
อื
อืมน่าภูมิใจมากเลยครับ
ม อ่าตอนนี้เพื่อนก็เรียกแล้วนะครับทุกคนให้ไปนะครับโอเคนะครับจบแล้วครับการ มาถ่ายป้ายที่ใต้สุดแดนสยามครับผม โอเค งั้นเราก็ ไป
ไปไหน
ก็ไป ไปอุโมงค์โตนี่เพื่อนของเราอัลวานะครับเขาบอกว่าไปอุโมงค์ต่อครับผม
จำการมากูเลย
อ่าอุโมงค์ต่อครับ
ก่อน
โอเค งั้นเราก็ เดินทาง
ไปยังที่ปลอดภัยสำหรับวันนี้
ไป โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่ที่ไหนนะกล้อง
มัสยิดกลางเบตงครับ
มัสยิดกลางเบตงครับผม คือวันนี้เวลาก็ หกโมงครึ่งใช่ปะ คนก็อาซานแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องไปละหมาดละ แต่ว่าต้องไปเอาน้ำละหมาดก่อนใช่ไหมตากล้องอ่าใช่ตากล้องว่าใช่โอเคครับผม ที่เราจะไปเอาน้ำละหมาดอยู่ที่ไหนครับผม อยู่พันนี้ใช่ปะ อ่าโอเคงั้นแล้วก็เดินไปเอาน้ำละหมาดละกันนะครับทุกคนคือ เออแล้วก็อืมนั่นแหละไป ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับละหมาดนะครับผมแล้วก็สถานีต่อไปนะครับ เราก็จะต้องไปที่อุโมงค์นะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าจะไปที่อุโมงค์ใช่ปะแต่ว่าเวลามันก็ไม่พอนะครับก็เพราะว่าเวลามันก็จะต้องละหมาดไงนะครับ ทุกคน นั่นแหละ ก็เลยจะต้องแวะเข้ามาในมัสยิดนะครับผม แต่ตอนนี้นะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะเดินทางไปที่ ที่ไหน
อุโมงค์เบตง
อุโมงค์ครับผมโอเคนะครับ โอเคงั้นเราก็เดินทางไปกันเลยนะครับผม โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์เมืองเบตงนะครับผมคือตอนนี้นะครับ ผมก็มากับเพื่อนๆของผมนะครับ เพื่อนๆของผมก็อยู่อยู่พันนู้นนะครับ ก็กำลังถ่ายวิวอยู่นะครับผมคือวิวด้านล่างนะครับแบบว่าสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับทุกคน เฮ้ยถ้าทุกคนไม่มานะครับ ถ้าใครที่มานะครับ ต้องมาด้วยที่นี้นะครับ คือสวยมากๆนะครับ แต่เสียดายนะครับ ไม่ได้มาตอนเช้านะครับตอนเย็นหรือไม่ก็กลางวันนะครับ แต่ว่าเราก็เดินไป ดูดูดู ดูเพื่อนๆของเรานะครับแต่ละคนนะครับ ก็กำลังถ่ายวิวอยู่นะครับผม แต่ว่าตากล้องของเราทำไมไม่ถ่ายรูปเหมือนเหมือนกับ คนอื่นครับผม
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ่าถ่ายถ่ายแล้วโอเคงั้นเราก็ไปดูวิวข้างล่างกันนะครับ เป็นไงครับทุกคน สวยไหมเห็นไหม
ไม่เหมือนที่กูคิดไว้เลย
เออนี่แหละ สวยมากๆนะครับดู ครับทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปที่นี่ต่อนะครับทุกคน มาแล้วต้องถ่ายนะครับที่ แผ่นดอนลันตาครับผมนี่ดูเพื่อนๆของเรานะครับ ก็เตรียมตัวที่จะถ่ายครับผม นี่ เจ้าลิงเจ้าลิงนี่ ลิงลิง โอเคงั้นเราก็ ถ่าย รูปแล้วก็วิดีโอด้วยนะครับ โอเคครับผม โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ที่อุโมงค์ ของเบตงนะครับผมดู โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับผม อากีรู้สึกยังไงอากี
ดีใจมาก
ดีใจมากๆแล้วก็สวยใช่ปะ อ่าสวยมากเลยโอ้ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มานะครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะครับ เสียงก็ดังมากนะครับไม่ได้ว่าไม่ได้อย่างไรเลยนะครับ ต้องแหกปากเลย <laughs> โอ้ ดู ภูมิใจมากนะครับที่ได้มาครั้งแรกนะครับผม ใช่ไหมไทกี ไทกีมากี่ครั้งแล้ว
ไม่เคยมา
อ่า อ่าแต่คือบอกว่าเขาก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ได้มานะครับผม โอ้โห โอเคนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปดูประวัติที่เขาเขียนนะครับทุกคนประวัติที่เราบอกเมื่อกี้นะครับ ที่เราบอกว่าเราจะถ่ายอย่างเงี้ยนะครับ ประวัติที่ อยู่ใต้อุโมงค์นะครับนี่ ดูประวัตินะครับก่อสร้างอุโมงค์ เบตงมงคลีนะครับทุกคนนี่ โอเค ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องกลับแล้วใช่ไหมทากี กลับไปนอนครับทุกคนคือวันนี้นะครับก็ต้อง จบเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะต้องไปต่อพรุ่งนี้อีกนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้น่าจะต้องเป็น อี พี ถัดไปใช่ปะ เอองั้น ไปละไว้เจอกัน อี พี ถัดไปนะครับผมบาย